เฮ้ย จะดูความน่ารักที่นอนกอดกัน <laughs> เอ้ยรีบมาหาแม่ทำไมนี่ฮะสตอง ฮะ อยู่สตาตาเอ้ย สตา ตาชอบนวดผ้า นอนเฝ้าวิเศษกัน นอนข้างๆวิเศษเฝ้าวิเศษนั่นใคร ตะเอนั่นถวยๆเหรอ ถวยๆเหรอคะโอ้โอ้แม่ขอโทษแม่ขอโทษ โอ้ แม่ขอโทษลูกอ๋อโดนมือหนูเหรอคะ อ๋อโดนมือน้อยๆของหนูเหรอคะ โดนมือน้อยๆของหนู มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว น่ารักมากๆเลย เด็กๆกลุ่มเนี้ยจะชอบนอนกับวิเศษกัน น่ารักมากเลยเหรอสตรองเหรอคะ สตรองน้อยเหรอคะ สแตมแตมเอ้ยแตม แตม เฮ้ย เอ้ย ตัวหนักอึ๋งเลยเราอ่ะ ตัวหนักอึ๋งเลย วิเศษเอ้ยหลับแล้วลูก หลับ น้องจะเล่นก็เล่นไปพี่จะหลับ <laughs> เหนียว เหนียวมานี่เหนียวมานี่ เอา อย่าชนพี่ลูกอย่าชนพี่วิเศษลูกแต้ม อ่ะพี่วิเศษถีบพี่วิเศษถีบเร็ว <laughs> ถีบแต้มเร็ว วิเศษถีบแต้ม ถีบแต้มออกไปออกไปเร็วออกไป ออกไปเร็ว <laughs> แต้ม แต้มเอ้ย หรือวิเศษจะถีบหรือเปล่า <laughs> จะถีบหรือเปล่า <laughs> เอามือจับน้องสิลูกแต่มือจับน้องสิ วิเศษ วิเศษมือจับน้องสิลูกจับน้องแต้มดิ วิเศษเอามือจับน้องสิลูก โตไวมากเลยนะคะสแตม สแตมสตองสตาร์ โตไวมาก สวยลูกให้ข้าวเหนียวเดินด้วยเหนียว เหนียวครับเหนียวเหนียว มี FC อยากให้แม่เกียงแยกข้าวเหนียวแยกข้าวสุกอะไรพวกนี้นะคะ เขาจริงๆแล้วเขาอยู่ ด้วยกันก็ไม่มีอะไรมากนะคะแต่ว่า ข้าวเหนียวเขานิสัยข้าวเหนียวเขาปั้นเนี่ยขู่แต่พอข้าวสุกเอาจริงเขาก็กลัวนะคะเขาขู่ทุกคนอยู่ตรงไหนขู่หมดทุกคนเลยนะคะข้าวเหนียวเขาปั้นอ่ะ เขาเหมือนเด็กเอาแต่ใจอีกแหละ <laughs> ว่าความเลี้ยงเอาแต่ใจ เอ้ยขู่ใครอีกนี่เข้ามาตรงนี้นะยังขู่เนี่ยข้างนอก มีเพื่อนๆมายืนอยู่ข้างนอกเขาก็ขู่เหมือนแบบแค่ขู่เฉยๆไม่มีอะไรนะคะเขากัดใครไม่เป็น เขาไม่กัดใครแค่ขู่แล้วก็เหมือนแบบ จะเอาชนะประมาณอย่างนั้นนะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างกับคนอื่นอาจจะมีมันจะตบอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่มีอะไรนะคะ ใช้เสียงขู่มากกว่า ข้าวเหนียวข้าวปั้นนะคะน้องอยู่รวมกันได้หมดเลยนะคะไม่เพียงจะถึงจะไม่แยกไงคะ อยู่รวมกันได้หมดเลยทั้งเด็ก ห้องชมวิวทางโน้นทางนี้เอาเวลานั้นก็ปล่อยเข้าหากันนะคะไม่เกียงไม่แยกให้อยู่แบบ ต่างหากตลอดนะคะ บางทีก็ให้ใครอยากเข้าข้างในบ้านก็เข้ามาแป๊บนึงเขาก็วิ่งออกไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะกลุ่มทางที่ข้าวสุกอยู่นะคะทางโน้นนะ ทางที่ข้าวสุกแล้วก็ ข้าวเหนียวเขาปั้นอยู่ทางครัวนะคะครัวเก่าอ่ะ เวลาเขาอยากจะเข้ามาในบ้านแม่เกียงก็ให้เข้ามาเหมือนเดิมค่ะให้เข้ามา อยากจะเข้ามาก็เข้าอยากจะออกก็ออกแล้วแต่เขาจะทำกันนะคะแม่เกียงเลี้ยงแบบนี้นะให้อยู่ด้วยกันได้หมดนะคะไม่แยก แบบว่าถาวรนะคะน้องก็แค่ขู่ไปงั้นแหละน้องไม่มีอะไรนะคะใช้เสียงขู่ พอข้าวสุกเอาจริงอ่ะ เขาก็กลัวมากเลยนะคะมีครั้งหนึ่งข้าวสุกเอาจริงโอ้กลัวมากเลย ข้าวสุกเขาก็รู้ว่าน้องขู่ข้าวสุกก็นั่งเฉย <laughs> นั่งเฉยให้น้องขู่ จริงๆไม่มีอะไรนะคะ <laughs> สตอง <laughs> สตองก็นั่งตักแม่เหมือนเดิม นั่งตักแม่นะ ฮะ สาวน้อยคนสวย เด็กใต้ของเราสวยจริงๆ สาวใต้เนี่ย สาวใต้สวยมากเลยนะ เขาสวยลูก ไม่ว่าข้าวเหนียวลูก ให้เหนียวเดินด้วยลูกสวย มาแล้ว แต้มมาแล้ว แต้ม <laughs> แต้มเว้ย แต้ม <laughs> พิเศษก็หลับ ชินแล้ว ชินแล้วกับสตอง สตาร์ สแตมเนี่ย น่ะ น้องนั่งทับขา หลับเฉยเลยนะคะ หนูทับขาพี่วิเศษลูก สตอง สตองเอ้ย ทับขาวิเศษเห็นไหมนั่นน่ะ